สวัสดีครับ ผมเชฟอ๊อฟเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ผมจะพาทุกคนมาทำเมนูโปรดของผมในช่วง Taste of Chef อร่อยสไตล์เชฟกับ McCormick นั่นก็คือสเต็กเนื้อซอสเกรวี่ครับ สิ่งสำคัญที่จะมาช่วยเพิ่ม texture ให้เนื้อสเต็กมีรสสัมผัสที่ดียิ่งขึ้นก็คือ Garlic Salt ของ McCormick ใช้เพียงแค่นิดเดียวก็ได้รสชาติที่ชัดเจน เป็นอีกหนึ่งไอเทมเด็ดที่ควรมีติดบ้านไว้ เพราะใช้น้อยอร่อยจริง คุ้มค่าสุดๆ ปกติผมใช้ seasoning กับเนื้อปลาและเนื้อไก่ แต่วันนี้ผมจะมาทำกับสเต็กเนื้อกันครับ เริ่มจากนำเนื้อสเต็กมาปรุงรสชาติด้วยน้ำมันมะกอกพริกไทยและ garlic salt ย่าง สี่ นาทีพักไว้สักครู่นำไปย่างรอบ สอง อีก สี่ นาที จนได้ความสุกตามชอบทำเกรวี่ซอสโดยใช้กระทะใบเดิม ใส่เนยจืด แป้งอเนกประสงค์และครีม ปรุงรสด้วย garlic salt พริกไทย ใส่เนยปิดท้าย คนให้เข้ากัน จัดลงจานและเสิร์ฟพร้อมเฟรนช์ฟรายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การทำสเต็กให้อร่อยไม่ได้ยากอย่างที่คิด แค่มี McCormick ติดครัวไว้ ไม่ว่าจะนำไปปรุงกับอะไรก็อร่อย เหมือนมีเชฟมืออาชีพอยู่ที่บ้านเลยครับ
ผลิตภัณฑ์เครื่องเทศตราแมคคอมิก